สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ นายกเศรษฐาส่งยิ้มให้สื่องดให้สัมภาษณ์ให้โฆษกตำรวจแถลงผลกตรมีมติตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตรคนที่สิบสี่และขยายเวลาแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจระดับรองผบตรถึงผู้บังคับการออกไปอย่างน้อยสามสิบวันอีกหนึ่งรอบ ทนายอนันต์ชัยนั่งคู่บิ๊กโจ๊กพร้อมแปดตำรวจคนสนิทที่ถูกดำเนินคดีแถลงข่าวลั่นไม่ได้สู้แบบหัวชนฝาแต่สู้แบบมีปัญญาเอาตายคนที่เอาเรื่องไปเผยแพร่ให้ดูว่าเคยทำคดีให้ใครมาก่อนฝากตำรวจทำในสิ่งที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนรกมีจริง
ข้อมูลที่คุณดูดมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สอทเขาเป็นคนดูดมาและคุณเอาข้อมูลเนี่ยไปให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาเผยแผ่ มาเผยแพร่ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้อย่างไรครับเพราะฉะนั้น ชุดพนักงานสอบสวนสอชทั้งหมด คุณเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน ไม่มีมวยล้มต้มคนดู เอาคือเอา นะครับก็คือ เรา หลังพิงเชือกกูสู้แหลกเลย นะครับแต่ไม่ได้สู้แต่หัวชนฝานะครับ เราสู้แบบผู้มีปัญญาชน
ด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิยันรู้จักมินนี่สนิทสนมพอสมควรแต่ไม่ทราบว่ามินนี่ทำอะไรยืนยันไม่ได้ติดต่อตั้งแต่ถูกจับยืดอกรับเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะตนเองขอมอบหมายให้ทนายความดำเนินการย้ำไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ที่คนรู้จักกันถ่ายเขาก็ชอบถ่ายรูปขอถ่ายนั่งบ้างนั่งใกล้บ้างอะไรบ้าง
ฮะ ใช่
ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยรู้จักกันแน่นอนนะครับรู้จักกันแน่นอนมีความสนิทสนมพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักปีหกสาม สองเดือนแล้วเขาก็หายไปสองปีก็มาเจออีกครั้งเมื่อต้นปีเนี่ยฮะแต่ก็ต้นปีมาถึงเนี่ยเจอกันไม่กี่ครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวให้เขามาตอบดีกว่าผมพูดไปเนี่ย ผมผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงให้เขาพูดเขาจะได้ไม่เสียหายนะครับ
บิ๊กโจ๊กแถลงเปิดตัวทนายอนันต์ชัยสู้กลับทุกคดีพร้อมเปิดหน้าแจงยิบทุกประเด็นพาดพิงลุยฟ้องชุดจับละเมิดอำนาจศาลทนายกระดูกเหล็กตั้งวอรูมกฎหมายใครพาดพิงเจอกันที่ศาลพร้อมเปลี่ยนฉายาจากโจ๊กหวานเจี๊ยบเป็นโจ๊กอัคนี
วันนี้พนักงานสอบสวนทั้งหมด รู้แล้ว รู้แล้วว่าต้องใช้ว่าหายแล้ว เงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินเว็บพนันนี่หว่า มันเป็นเงินส่วนตัวของ รองสุรเชษฐ์เมื่อผมบอกเป็นเงินของผมลูกน้องก็บอกเป็นเงินของผม ลูกก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่าเขาลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมาใช้ทำงาน ก็เงินเว็บพนันมันมีแค่สามล้านกว่าแต่ทั้งปีเนี่ยมันมียี่สิบกว่าล้าน เอาทำไมเงินเว็บพนันมันน้อยกว่าไอ้ ไอ้เงินยี่สิบล้านเพราะเงินยี่สิบล้านมันคือเงินผม
ถ้าความจริงมันก็คือความจริงคุณเปิดไปเลยนะครับผมเป็นทนายพวกคุณคุณไม่กลัวทำไมถ้าคุณผิดคุณก็ติดคุกแต่ถ้าคุณไม่ผิดอะพวกมันติดคุกผมเอาตายเลยเพราะนั้นเปิดหน้าชกเลย ตอนที่คุณไปจับคนอื่นคุณยังชกหน้าเขาเลยตอนนี้ โจ๊กนี่ไม่ใช่โจ๊กหวานเจี๊ยบนะ โจ๊กอัคนีผมจะเผาให้หมดอ่ะคุณเก่งคุณทำมาเลย เดี๋ยวคุณเจอผมแล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริง
บิ๊กโจ๊กย้ำจ่ายเงินนักข่าวสี่คนไม่ใช่สินบนแต่เป็นสินน้ำใจให้รายครั้งไม่ใช่รายเดือนย้ำนักข่าวไม่เคยมาขอหรือถ่ายเงินแต่ละเดือนจ่ายค่าอาหารเลี้ยงนักข่าวและลูกน้องที่สโมสรตำรวจเดือนละ สองแสนห้าหมื่น ก็ใช้เงินส่วนตัวตรวจสอบได้พร้อมจ่ายเพราะอยากให้งานมีประสิทธิภาพ ด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ไม่หวั่นถูกฟ้องกลับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดย้ำทำถูกทุกขั้นตอนที่ไม่ใส่ยศตำรวจในหมายเพื่อป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีในอาชีพจ่อเรียกนักข่าวสอบเพราะมีเส้นทางการเงินพัวพันกับเว็บพนันมินนี่
ในส่วนของสื่อมวลชนนะครับผมก็ต้องใช้คำรวมว่าพลเรือนแล้วกันนะครับที่มีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าสองบัญชีนี้ และบัญชีม้าอื่นๆไม่ว่าจะเกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องพิจารณาออกหมายเรียกท่านมาสอบเพื่อเป็นพยานก่อนในเบื้องต้นว่าท่านเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าอย่างไรนะฮะท่านถึงได้มีการรับเงินรับทองหรือโอนเงินกลับมาให้เขา
เหยื่อแฉมินนี่และแม่หลอกคนงานเปิดบัญชีม้าเผยหลงเชื่อเพราะแม่เป็นถึงสมาชิกอบจ.มีเครือญาติถูกตำรวจไซเบอร์เรียกสอบปากคำหลายคนชาวบ้านข้องใจครอบครัวนี้ทำอะไรถึงจู่ๆรวยขึ้นผิดหูผิดตา
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะคุณผู้ชมเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาของหมออ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาน่าจะได้ข้อสรุปในวันนี้นะคะเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคก้าวไกลกับหมออ๋องจะมีการนัดคุยกันค่ะหลังจากที่พรรคตัดสินใจว่าต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านค่ะ โดยที่นายกรุณพลเทียนสุวรรณรองโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในเรื่องของตำแหน่งรองประธานสภานะคะว่าเมื่อพรรคก้าวไกลมีมติออกมาชัดเจนว่าต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจึงจะต้องมีการพูดคุยกับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งว่าจะยอมรับกับมติพรรคอย่างไรโดยนัดประชุมกันในวันนี้ค่ะหากสุดท้ายมีข้อสรุปออกมาอย่างไรก็เชื่อว่าสามารถอธิบายกับประชาชนได้เพราะว่าพรรคมีคำตอบในทุกคำถามอยู่แล้ว ซึ่งก็ยอมรับว่าคุณปฏิพัฒน์มีแผนที่อยากจะทำงานต่อเนื่องในตำแหน่งรองประธานสภาเพื่อให้สภาโปร่งใสและทันสมัยและส่วนตัวก็อยากเห็นคุณปฏิพัฒน์อยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาแต่เมื่อพรรคมีมติแล้วสสทุกคนไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงในการตัดสินใจค่ะ
จะมีการพูดคุยกับคุณปฏิพัฒน์อีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อนโยบายของพรรคเป็นแบบนี้คุณปฏิพัฒน์ยอมรับกับมติของที่ประชุมอย่างไรครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราจะมีการพูดคุยกับสสภายในพรรคแล้วก็รวมถึงกับคุณหมออ๋องครับ ก็ต้องอยู่ที่กรรมการบริหารครับว่าจะมีมติอย่างไรจริงๆแล้วเราก็ เจอคุณหมออ๋องก็แค่ในสภาตอนกินข้าวที่เดินไปเดินมาแต่กับการพูดคุยหรือการนำเสนอนโยบายต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าคุณหมออ๋องก็ถือเป็นคนนอกของพรรคมาตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งรองประธานสภาแล้วครับส่วนตัวอยากเห็นรองประธานครับเพราะว่าจริงๆหมออ๋องอ่ะก็อยากจะให้ สภาเนี้ยมันเป็นสภาที่ขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นสภาที่สามารถตรวจสอบได้คิดว่าหมออ๋องน่าจะเหมาะกับการดูแล รัฐสภาแห่งนี้ครับ
ข้อครหาไหมคะว่าพรรคก้าวไกลใช้เทคนิคทางกฎหมายทางการเมืองเพื่อรักษาทั้งสองเก้าอี้ไว้อะค่ะ
จริงๆเราก็ไม่ค่อยกังวลหรอกครับเพราะว่าเราก็มีคำตอบในทุกคำถามอยู่แล้ว
ซึ่งถ้ามาดูตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญพรรคที่หัวหน้าพรรคจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะต้องไม่มีสมาชิกพรรคเป็นรัฐมนตรีหรือประธานหรือรองประธานสภาทำให้พรรคก้าวไกลต้องหาทางออกกรณีของหมออ่องนะคะในขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะหมออ๋องก็ยืนยันว่าการตัดสินใจเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาจะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนไม่สามารถตัดสินใจได้ตามอำเภอใจแต่ตัดสินใจตามมติพรรคและข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญยอมรับว่าฝันอยากจะเห็นรัฐรัฐสภาที่โปร่งใสมีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนค่ะ
การตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ส่วนตัวของผมเอง จะต้องฟังทางพรรคก่อน เพราะตอนนี้ผมยังเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อกรรมการบริหารชุดใหม่เป็นอย่างไรนะครับ มีมติอย่างไรก็คงจะมีการพูดคุยกันครับ
แต่ที่ทางสสของพรรคก็มีมติที่จะรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ครับ
ทีนี้มันจะกระทบกับเราที่เราจะต้องตัดสินใจด้วยค่ะท่าน
ก็แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่าง ตาม อำเภอใจเนาะทุกอย่างตัดสินใจตามมติของพรรคแล้วก็ข้อจำกัดในรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องหารือกันว่าทิศทางไหนดีที่สุดกับประเทศ ไม่ใช่ดีที่สุดกับแค่ตัวของผมเอง
ข้อมูลมาว่าทางพรรคก้าวไกลจะเก็บเก้าอี้ไว้ทั้งสองตำแหน่งโดยที่จะ ขับคุณปฏิพัฒน์ออกจากพรรคไปอยู่อีกพรรคหนึ่งเพื่อรักษาเก้าอี้รองประธานสภาไว้อะค่ะ
อันนี้ผมขอฟังจากปากของทางหัวหน้าพรรคคนใหม่ก่อน แล้วผมคิดว่าการตัดสินใจทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจด้วยความกดดัน ไม่ได้เป็นการตัดสินใจด้วยความ ไร้ทางเลือก ก็คิดว่างานหลายอย่างก็เสร็จไปแล้วนะนะ แต่ว่าอีกหลายอย่างเนี่ยต้องใช้เวลา โดยเฉพาะต้องทำหลังจากที่ส่งมอบสภาเสร็จ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคงต้องมีงานระยะยาวครับที่ผมฝันอยากเห็นนะครับ ที่มันจะสามารถขับเคลื่อนให้ประชาเอ้ยให้รัฐสภาเนี่ยโปร่งใสมีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนได้
ขณะที่คุณกานวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคเป็นธรรมก็ยืนยันนะคะว่าพรรคเป็นธรรมพร้อมอ้าแขนรับหมออ๋องถ้าหากว่าถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลจริงๆตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ค่ะ
ยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คงจะต้องให้ทางให้ให้ให้เกียรตินะครับทางคณะ กรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลนะครับ ท่านมีมติอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือเร็วๆนี้ เราก็พร้อมยืนยันอย่างพรรคเป็นธรรมเราก็พร้อมยืนยันและยังยืนยันคำเดิมว่าประตูทุกบานยังเปิดให้กับทางคุณหมอปฏิพัฒน์ที่จะมาเข้าร่วมงานกับพรรคเป็นธรรมนะครับ ผมไม่ได้มองว่าเราเป็นพรรคสำรองนะครับเราผมมองว่าเราเป็นพรรคร่วมอุดมการณ์แล้วก็การทำงานอุดมการณ์ทางด้านการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่จะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆเนี่ยคือการทำงานอย่างที่เรากำลังทำกันอยู่
ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือการเดินทางไปดูงานที่สิงคโปร์ของหมออ่องนะครับเมื่อวานนี้หมออ่องก็ชี้แจงละเอียดยิบเลยครับว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่บ้างเพราะว่าใช้ไปเพียงหนึ่งในสามนะครับจนถึงเรื่องที่มีการดื่มเบียร์นะฮะยืนยันบอกว่าดื่มตอนไปเยี่ยมแคมป์คนงานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเวลาเจอเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ดื่มไวน์คุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งแถลงชี้แจงกรณีที่ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับโครงการดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยชี้แจงละเอียดยิบตั้งแต่เรื่องค่าใช้จ่ายว่าใช้จริงไปเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทจากงบประมาณที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทใช้ต่ำกว่าที่ตั้งงบประมาณไว้ ห้าแสน บาท ในส่วนงบรับรองตั้งไว้ สองแสน บาทก็ใช้จริงเพียง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับส่วนเรื่องที่สสในทริปดูงานบางคนไปทีหลังบางคนกลับก่อนคุณปฏิพัฒน์ชี้แจงบอกว่าเนื่องจากคุณวรภพวิริยโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลติดโควิด สิบเก้า ครับจึงเดินทางตามไปทีหลังขณะที่สองคนที่กลับก่อนก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคุณสรัญทิมสุวรรณสสเลยพรรคเพื่อไทยกลับก่อนเพราะว่าติดภารกิจแต่ก็ได้มีการปรับตารางดูงานเพื่อให้ทั้งหมดนั้นดูงานที่สนใจได้อย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องที่ร้อนที่สุดก็คือเนี่ยฮะเป็นภาพการดื่มเบียร์ระหว่างดูงานคุณปฏิพัฒน์บอกว่าเป็นการดื่มระหว่างการเยี่ยมแรงงานไทยที่แคมป์คนงานและก็บอกว่าตอนเข้าพบกับเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยรวมถึงสสของประเทศสิงคโปร์ก็มีการดื่มไวน์กันการที่ตนไปดื่มไวน์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและดื่มเบียร์กับคนไทยที่ดื่มเบียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ
มีความเข้าใจผิดว่าผมไปทริปดูงานนี้ในเวลาเดียวกับเทศกาลคราฟต์เบียร์นะครับซึ่งเราไม่ได้ไปนะครับเราไปเยี่ยมไซต์คนงานในเย็นวันเสาร์พอเราพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการเชิญชวนกันว่าไปดูสถานที่ในหอพักไปดูสถานที่ที่พวกเขากินอยู่กันดีกว่าแล้วก็แน่นอนมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็ได้ไปเยี่ยมตามวงต่างๆนะครับถ่ายรูปร่วมกันถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วนั่นไม่ได้เป็นภาพในภัตตาคารนะครับอันนั้นเป็นแคนทีนของที่อยู่ในไซต์ของคนงานอยู่แล้วนะแล้วผมก็ถือกระป๋องเบียร์แล้วก็ชนไปกับวงต่างๆซึ่งอันนั้นก็ทำให้พวกเขากล้าที่จะพูดคุยกับผมมากขึ้นนะครับกล้าที่จะนั่งพูดคุยกันว่าความเป็นอยู่ของพวกเขาเป็นอะไรอย่างไรภาพลักษณ์ผมต้องพิสูจน์ด้วยการทำงานนะครับผมคงจะมาแก้ตัวไม่ได้เพราะผมก็ดื่มนะแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลังเวลางานการชนแก้วนะครับในทุกวาระโอกาสเนาะผมเองได้ไปพบกับท่านท่านทูตไทยนะครับได้ ไปประชุมร่วมกับทางสสสิงคโปร์เราก็ทานไวน์กันก็คือเป็นเครื่องดื่มเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ทีนี้ผมไปทานไวน์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงผมก็ทานเบียร์กับคนไทยที่เขาดื่มเบียร์กันอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ปกติครับ ไม่ได้มีผลต่อภาพลักษณ์อะไรครับ
ส่วนภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะก่อนที่จะไปประชุมกรรมการกตรท่านนายกก็มีภารกิจแน่นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะทั้งภารกิจที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ววางกำหนดการไว้แล้วกับภารกิจที่เกิดขึ้นแบบเร่งด่วนค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมงาน โอ ท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสาม นะคะครั้งนี้มาในธีมงานที่สุดแห่งภูมิปัญญารังสรรค์จากการพัฒนาเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจไทยจัดที่ Impact เมืองทองธานีค่ะนายกก็เดินชมตามบูธต่างๆภายในงานนะคะอาทิโซนผ้าไทยซึ่งนายกเนี่ยได้แวะเขียนเทียนบนผ้าใยกัญชงที่บูธผลิตภัณฑ์ผ้าชาวเขาซึ่งช่วงแรกนายกเนี่ยลองวาดเป็นภาพแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นเซ็นชื่อใต้ภาพแทนนะคะจุดนี้จากนั้นค่ะก็เดินชมบูธอยู่ประมาณสามสิบนาทีตลอดทางก็มีพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกนายกรัฐมนตรีให้มาแวะชมร้านของตัวเองแล้วก็มีสินค้ามอบให้กับนายกด้วยนะคะจากนั้นค่ะนายกก็เดินทางไปที่กรมชลประทานสามเสนนะคะโดยที่จุดนี้เนี่ยไม่ได้มีการกำหนดการเอาไว้ล่วงหน้าไปติดตามสถานการณ์น้ำเนื่องจากว่าในปัจจุบันมีปริมาณน้ำจากมรสุมและฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณกว้างในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ร่วมรับฟังบรรยายสถานการณ์น้ำจากอธิบดีกรมชลประทานซึ่งโดยรวมปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่ทั่วประเทศยังมีปริมาณน้อยกว่าปีหกห้านะคะ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงสถานการณ์น้ำค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่อุบลราชธานีเนื่องจากได้รับรายงานจากสสในพื้นที่ว่าตอนนี้มีปริมาณน้ำค่อนข้างมากและอีกประมาณสิบวันก็จะลงพื้นที่อุบลราชธานีไปติดตามสถานการณ์น้ำด้วยนายกยังได้ไปมอบนโยบายให้ข้าราชการกรมชลประทานทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์ค่ะก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อย
เป็นห่วงมากเรื่องเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องน้ำท่วมก่อน นะครับ แต่ว่าก็เป็นแต่ฝนตกก็ตก ก็มีทั้งหน้าเขื่อนและหลังเขื่อนนะครับ เมื่อ สองสามวันได้พบปะกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทางภาคอีสานเขาก็เป็นห่วงมากเรื่องของน้ำท่วมที่จังหวัดอุบล เขาก็ฝากมาเข้าใจว่าทุกคน ทุกท่านทำงานหนักนะครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องน้ำท่วมรอบแรกนี่ก็มีก็มีผลเสียหายหนักมากกับกับกับเศรษฐกิจ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน จากท่วมต่อช่วงนี้เป็นช่วงท่วมก่อนนะครับ ก็ฝากให้ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ลืมเหนื่อยลืมเหนื่อยกันหน่อยช่วงนี้เราจะพยายามเฝ้าตามแล้วก็จะไปลงพื้นที่ด้วยกัน
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษากรณีที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะยื่นฟ้องกรมที่ดินหลังจากที่ถูกกรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่จังหวัดราชบุรีเนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับ เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดาแล้วก็พี่สาวถูกกรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ห้าสิบเก้า ฉบับรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่เนื่องจากเป็นพื้นที่เขตป่าไม้ถาวรและพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแต่ปรากฏว่าในจำนวนนี้ครับมีที่ดินสองแปลงที่คุณธนาธรมีเอกสารสิทธิ์นสสามกอยู่รวม แปดสิบเอ็ด ไร่แล้วก็ไปร้องไว้กับศาลปกครองขอให้ศาลนั้นเพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดินเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าววันนี้ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเรื่องนี้นะครับยืนยันว่าที่ดินนสสามกที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีสองแปลงจำนวน แปดสิบเอ็ด ไร่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ถูกเพิกถอนด้วยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าไม้ถาวรป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี และต่อมาก็ได้ประกาศกำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติตามกฎกระทรวงจึงเป็นพื้นที่ต้องห้ามมีให้ออกเอกสารสิทธิ์ดังนั้นคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่เพิกถอนที่ดินทั้งสองแปลงของคุณธนาธรจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วที่น่าสนใจก็คือศาลบอกว่าเอกสารนสสามกมีการออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เดิมอยู่ในการครอบครองของบุคคลอื่นและก็มีการขายต่อมาหลายทอดจนมาถึงคุณธนาธรในปี สี่สาม ศาลจึงถือว่าคุณธนาธรเป็นบุคคลภายนอกได้ซื้อที่ดินตามหนังสือนสสามกมาโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและค่ารับความเสียหายจากการที่นายอำเภอจอมบึงออกหนังสือนสสามกโดยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังและความรู้ความชำนาญและความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบสภาพและที่ตั้งของที่ดินว่าเป็นที่ดินต้องห้ามในการออกเอกสารสิทธิ์หรือไม่ จึงเป็นการกระทำละเมิดต่อคุณธนาธรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กรมที่ดินต้องรับผิดชอบในผลแห่งละเมิดอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของนายอำเภอจอมบึงในการออกนสสามกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงพิพากษาให้กรมที่ดินชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณธนาธรจำนวน สี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสามต่อปีภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุดโดยค่าเสียหายดังกล่าวคำนวณจากราคาประเมินทุนทรัพย์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกกันค่ะ